อาจารย์ครับในการประกวดพระครั้งนี้เนี่ย มีมีสองชุดพระสมนาคุณอย่างบนโต๊ะนี้เป็นอะไรยังไงครับ
คือมันจะมีอย่างห้าองค์สิบองค์
ถ้าส่งห้าองค์ได้อะไร
ห้าองค์ก็ได้ ขุนแผน
ครับ
หลวงพ่อแก้ว
ใครส่งห้าองค์องค์ละหกร้อยบาท
ครับผม
ก็จะได้พระขุนแผน
ขุนแผน
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีหนึ่งสามหนึ่งสี่
ครับผม
แล้วก็พระหลวงพ่อแก้วออกวัดปากทะเล
หลวงพ่อแก้ว ครับ
ห้าองค์นะครับ
ห้าองค์
และเนี่ย
เหมือนกันเอา เพราะเป็น เอฟ ซี ของผมแล้วยินดีให้ แต่ความจริงปกติมันไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
แต่ว่า เออ เราก็เห็น เอฟ ซี เห็นใจนะ
ครับ
เพราะทุกคน มาก็อยากได้ของดี ผมรับรองด้วยชีวิตผมครับว่าทุกองค์เนี่ยรักษา
สามร้อยห้าสิบ
ชีวิตคนได้แน่นอน
นี่สามร้อยหก
ครับอันนี้
เป็นพระแท้แน่นอน
สิบ
อันนี้ชุดชุดชุดหน้านี้ส่งห้าองค์
ไม่มีเก๊มาปน ส่งห้าองค์
และชุดอ่าเนี่ย
อันนี้
<laughs> มาปน
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเดี๋ยวพลาด
เอ่อ
อันนี้พันแม่พันเนี่ยส่งปลุกเสก
เอ่อส่งสิบองค์
สามร้อยห้าสิบ
ได้บางคนพรมเนี่ย
ส่งหนึ่งร้อยองค์
เออ
ส่งหนึ่งร้อยองค์
เออจะจะได้
จะได้สมเด็จ
บางคนพรม
บางคมพรหม
ส่งที่จะได้วัดพระเป็นพุทธตาเล็ก
พระ ครับ
ส่งพระสามสิบองค์จะได้พระ หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้า
ครับ
ส่งพระสี่สิบองค์จะได้พระซุ้มคอตะกั่วสนิมแดง
ครับ
พระกุนะ ส่งพระห้าสิบองค์จะได้พระกุ พระสังฆจายวัดเงินคลองเตย
ครับ
ส่งพระหกสิบองค์จะได้พระสมเด็จเนี่ย
ครับผมอันนี้นะครับ
แล้ว ครับแล้วแล้วนอกจากนั้น
อาจารย์
เอ่อ ถ้าจะส่งกี่องค์ให้ เรามาถามว่า ถ้าเขาส่งกี่มากกว่านี้ จะให้พระอะไรบ้าง
ถ้าส่งมากกว่าสิบองค์จะได้อะไร
มากกว่าหกสิบองค์เนี่ย เอ่อถ้าเขาจะส่งไปร้อยได้อะไร อย่าง
ปีพันกว่า
อย่างสมมุติว่า เขาส่งห้าร้อยองค์ผมก็สมรักส่วนทองคำให้หนึ่งองค์
ครับ ถ้าใครส่งห้าร้อยองค์ จะได้พระกรุทองคำ
ครับ
พระชุดเบญจภาคีเนื้อทองคำนะครับ
ครับ